พวกหนูเข้าใจไหม ทุกอย่างที่ที่อยู่รอบตัวเรานะ จะเป็นการดำเนินชีวิตจะเป็นความคิดจะเป็นคำพูดเป็นการกระทำทำอะไรลงไปแล้วต้องรับผิดชอบทุกอย่าง พูดให้เขาทุกข์ใจไม่นานเราจะทุกข์ใจ พูดให้เขาเสียใจไม่นานเราจะเสียใจ เจ้ากรรมนายเวรคือใครคือการกระทำของเรา เขาส่งไม่ผิดตัว ถ้าเราให้ไว้ เราให้ไว้คนนี้ คนนี้นะ คนนี้ให้ไว้ใครมาวัดนะกุลีกุจอช่วย มีเสื้อไหมใช่ไหม มีชุดขาวไหมหนูหาหนูช่วย เนี่ยแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือ ใช่ไหมชีวิตหนูมีใครก็ไม่รู้ขี่ม้าขาวมาในตอนที่หนูทุกข์ นี่คือผลของการให้ ใช่ไหม ใช่อันนี้คือกุศล